Sīlapāramī sampanno, Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā sīlaupapāramī sampanno, nissaṃsayaṃ so kho bhagavā sīlaparamatthapāramī
Bhagavā nekkhammapāramī sampanno, nissaṃsayaṃ so kho bhagavā nekkhammaupapāramī sampanno, nissaṃsayaṃ so kho bhagavā nekkhammaparamatthapāramī Bhagavā paññā pāramī sampanno, nissaṃsayaṃ so kho bhagavā paññā upapāramī sampanno, nissaṃsayaṃ so kho bhagavā paññā paramatthapāramī
Bhagavā viriyapāramī sampanno, nissaṃsayaṃ so kho bhagavā viriya upapāramī Pāramī sampanno, nissaṃsayaṃ sukho bhagavā viriya paramatthapāramī Sino jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā suvaṇṇagaṇā. Mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā. Mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sarabhagaṇā. Mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, sadā hontu sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā, rogā cupaddavā nivārentu ca
ของจังหวัดมุกดาหาร คือพระพุทธรูปพระหลุบเหล็กนะครับ ซึ่งตามตำนานเมื่อครั้งได้มีการตั้งเมืองมุกดาหารนะครับ ได้มีการพบพระพุทธรูปอันสำคัญองค์นี้ และได้จมลงไปนะครับ ตามตลิ่งตามกาลเวลา วันนี้จะมีการสร้างพระหลุบเหล็กขึ้นนะครับ โดยจากการสืบค้นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับประวัติพระหลุบเหล็กนะครับ ท่านวรยันต์ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้ให้ความสนใจและมีปณิธานในการสืบทอดรักษาสืบทอดพระพุทธรูปดังกล่าว จึงดำริสร้างพระหลุบเหล็กขึ้น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคล และเป็นพระมงคลในพิธีการประกอบพิธีต่างๆ โดยได้รับการอุปถัมภ์จากพระเถระ พระที่จะสร้างขึ้นนะครับ จะดำเนินการจัดสร้างด้วยวัตถุมงคลนะ วัตถุโลหะมงคล โลหะหายากต่างๆ หน้าตักกว้างประมาณ 12 นิ้ว สูงประมาณ 30 นิ้ว โดยแบ่งถอดออกเป็นสามถอดนะครับ คือส่วนของฐาน ส่วนขององค์พระ และส่วนของยอดพระเกศ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญอีกหนึ่งรูปของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ในนามพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดมุกดาหาร โดยท่านวรยันต์ บุญราช พ่อเมืองมุกดาหารนะครับ จึงจะได้ขอความเมตตาพระเถระที่ถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกของจังหวัดในภาคอีสานของประเทศไทยในขณะนี้นะครับ ได้ให้ความเมตตาจารแผ่นชนวนมวลสาร เพื่อที่จะได้ร่วมในการหล่อพระนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวจังหวัดมุกดาหารสืบไปนะครับ พี่น้องนั่งซะก่อน ถอยซะก่อนครับผม ขอความเมตตา ในช่วงพิธียังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ขอความอนุเคราะห์ทุกท่าน ก็เข้าใจนะ ว่าไผก็อยากได้ของดี แต่ว่าผู้สิรวยกว่าหมู่ ผู้ที่นั่งอยู่หม่องเจ้าของนั่นสิรวยกว่าหมู่เดียวเนี่ย ให้นั่งซะก่อนนะครับ ขอความอนุเคราะห์ ในลำดับนี้ได้เรียนเชิญท่านวรยันต์ บุญราช ในนามตัวแทนชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้เข้าขอความเมตตาพระเถระนะครับ ได้เมตตาจารแผ่นชนวนมวลสาร เพื่อจะทำการสร้างและก็หล่อองค์พระหลุบเหล็กนะครับ ได้ขอความเมตตาหลวงปู่เวิร์น คุเนสโก ได้เมตตาจารมวลสารให้ลูกหลานข้าน้อยชาวจังหวัดมุกดาหาร เพื่อความเป็นสิริมงคล ใส่ในการเป็นมวลสารในการสร้างพระหลุบเหล็กนะครับ ขอความเมตตาครูบาอาจารย์แด่เด้อผู้ข้า หลังจากครูบาอาจารย์เมตตาอธิษฐานจิตแล้วนะครับ ก็จะได้ไปมอบให้กับท่านวรญาณ บุญราช พ่อเมืองมุกดาหาร วันนี้มีคุณพ่อพลตำรวจเอกบัญชา พรหมนอก อดีตรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งปัจจุบันท่านได้มาพำนักเป็นชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าได้เข้ารับนะครับ จากองค์หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ เจ้าหน้าที่เก็บดีๆ เรื่องอย่าหลงกัน เรียนเชิญท่านสมพงษ์ คุ้มสุวรรณ ท่านปลัดจังหวัดมุกดาหาร ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระวิทูล เจ้าคุณมงคล วัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรม ขอความอนุเคราะห์แหวกทางนิดนึงครับ เรียนเชิญท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่หลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ หลวงพ่อสมบูรณ์อยู่ที่ขวามือของท่านนะครับผม ครับผม ตรงข้ามท่านปลัดจังหวัดครับ เรียนเชิญท่านนายแพทย์ธีรยุทธ สานุกุล ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระมหานาคจตุรพักตร์ทั้งสี่รูปเลยครับ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆ ท่านครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับ ท่านได้กลับมานั่งในที่รับรอง เพื่อพระสงฆ์จะได้อนุโมทนา ท่านจะได้กรวดน้ำ ท่านประธานในพิธีนะครับ จะได้กรวดน้ำรับพร เอาเรียนเชิญทุกท่านนะครับ นั่งในอากัปกิริยาสำรวมสงบสุขุมคัมภีรภาพ เพื่อพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนาในพิธีวันนี้ ได้นิมนต์พระมหานาคทั้งสี่รูปครับ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, Sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ ทุกท่านได้กราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ขอบพระคุณในความเมตตาพระเถราจารย์ทุกรูป ที่ได้เมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตในพิธีวันนี้ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านวรยานบุญราช พ่อเมืองมุกดาหาร หัวหน้าส่วนราชการทุกๆ ท่าน พุทธศาสนิกชนทุกๆ ท่าน ขอท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ วันนี้มาร่วมงานบุญวัดศรีสุคนไตแล้ว รวยสุคนเด้อ